มาดูวิธีการให้ปุ๋ยครับ ถั่วพุ่มนะ อันนี้เป็นถังหมักนะครับ ถังหมัก ครับ หมักมูลวัวนะมูลขี้วัวนะ หรือว่าปุ๋ยคอกนะครับ หมักกับน้ำ นะครับ อันนี้คือสีแดงๆครับเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ใส่ตามสบายเลยครับ โอเคใส่เลยครับ ใส่ปุ๊บก็กวนกวนกวนนะ กวนนี้เท่าที่ได้ฮะ ไม่ต้องผสมอะไรนะฮะ รดเลยครับรด ที่โคนนะฮะ แค่นี้ฮะ นี่คือวิธีให้อาหารนะให้อาหารที่ผมปลูกถั่วพุ่มไว้นะครับ ครับ ครับรดเลยครับ วันละนิดวันละหน่อยฮะ จะให้อาหารนี่คือถ้าให้ทีละนิดนะครับเราก็ให้ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ต่อต้นนะประมาณนิดหนึ่งนิดหนึ่งทีละนิดนะ คือให้ทุกวันได้นะครับ ให้ทุกวันได้ให้ทีละนิดวันละนิดนะ เนี่ย ถ้าสมมติว่าให้มากๆนะครับให้อาหารมากๆก็2-3 วันครั้งหนึ่งฮะ ก็เหมือนกับเรารดน้ำต้นไม้ฮะประมาณนี้นะครับ พืชผักก็จะได้งดงามอย่างนี้นะครับ จะได้งดงามนะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างครับ งดงามนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ช่วยท่านได้นะครับ วิธีทำก็ผมก็นำเสนอ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับติดตามได้นะครับ ครับผม ตอนนี้ถั่วพุ่มครับถั่วพุ่ม ตอนนี้เริ่มเก็บได้นะครับ นะครับ นะครับ เริ่มเก็บแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไปดูฮะ ครับ คือปลูกไว้กินนะครับ ปลูกไว้ทานเองคือมันผักพวกนี้เป็น ไอ้ปลอดสารพิษนะฮะเราอย่างน้อยก็ปลูกเองนะฮะ ปลูกเองไว้กินเองไว้ทานเองนะฮะ กินและทานเหมือนกันนะ นะครับ เก็บถึงจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะถั่วพุ่มก็จะเป็นส่งอย่างนี้นะครับถึงจะไม่งดงามเท่ากับเราซื้อจากเขานะฮะ ก็อย่างน้อยก็นะครับ นะครับโอ้โห ได้เลยนะ เนี่ยได้1 กรัมเลยฮะ อันนี้ปลอดสารพิษนะครับ ชัดเจนครับปลอดสารพิษนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทานให้ดูนะ ถั่วพุ่มเนี้ย เก็บได้สักครู่ฮะ ไม่ต้องล้างครับ <laughs> คือมันไม่มีสารพิษนะ คือปลูกเองกินเองครับ เห็นปะ กรอบหวานอร่อยนะครับ ถามว่า ปลูกแล้ว คุ้มค่าไหมเก็บกับการเก็บได้ประมาณสัก1กำมือต่อครั้งฮะ ถามว่าความคุ้มค่านะมันมีอยู่แล้วนะครับว่า1เป็นปลอดสารพิษนะฮะ อร่อย ปลอดสารพิษเนี้ย นี่2ได้คุณค่า ทางจิตใจนะฮะ อย่างน้อยคือเราปลูก 3-4 ต้นเนี้ยนะครับ 3-4 พุ่มเนี่ย เรากินได้เป็นเดือนนะฮะก็เก็บได้ทีละนิดทีละนิดประมาณ1กำมือ ก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เก็บได้อีกนะครับ เก็บ กับข้าวหรือไปต้มนะฮะเป็นนึ่งได้นะฮะ อร่อยครับพวกนี้ อย่างน้อยก็ถ้าใครที่ชอบนะ วิธีให้อาหารมันนะก็คงไม่ยากนะครับ ก็ผมที่ให้อาหารคือเป็นมูลสัตว์นะฮะเป็นมูลวัวนะ มูลวัวนะครับเรียกว่าขี้วัวนั่นแหละครับหมักไว้ หรืออาจจะว่าจะใส่ที่ เอาขี้วัวไม่ต้องหมักก็ได้ครับใส่ขี้วัวแห้งนะใส่ที่โคนต้นมันนะ เนี่ยใส่เมียครับ เห็นไหมผักนะงามงามมากครับเนี่ย ครับ เนี่ย ของจริงฮะ <laughs> โอเคนะครับ ก็อันนี้ผมก็แนะนำให้ ทุกคนนะคือปลูกแล้วปลูกให้ทานเองฮะได้คุณค่าทางอาหารนะฮะแล้วก็อย่างน้อยก็เป็น พืชผักปลอดสารพิษนะครับ ซึ่ง ทุกคนก็อยากได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าการคุ้มค่าว่าปลูกได้อีก1 เดือนอะได้ประมาณ1กำเนื้อไปซื้อดีกว่าไหม ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ละคนนะแต่ส่วนผมว่าและคนที่ชื่นชอบที่มีเวลาว่างจริงๆนะครับก็ควรที่จะ ปลูกไว้นะฮะ ที่อยู่คอนโดปลูกไว้ตั้งระเบียงนะรดน้ำวันละครั้งวันละครั้งอย่างแล้วก็ได้กินเก็บกินวันชิ้น2ชิ้นนะฮะเป็นผักปลอดสารพิษ โอเคครับ ยังไงก็ใครที่ชอบนะช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับจาก konnonplay ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ปลอดสารพิษนะ โอเคบ๊ายบายครับ